สวัสดีครับ ถ่ายทอดแล้วเนาะ สวัสดีครับ วันศุกร์ที่สิบเก้า กุมภาพันธ์ วันศุกร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ครับ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ วันศุกร์แล้วแป๊บเดียวเอง <laughs> เยเรมีย์บทที่สามสิบสองข้อที่สิบเจ็ดครับ วันนี้เราอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่สามสิบสอง ข้อที่สิบเจ็ด ข้อพระคัมภีร์บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าคือพระองค์เอง ผู้ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ด้วยฤทธานุภาพใหญ่ยิ่งของพระองค์และด้วยพระหัตถ์ซึ่งเหยียดออกของพระองค์สำหรับพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน โอเค สำหรับพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่ยากเกิน ให้เรามาคิดถึงเรื่องนี้ด้วยกัน ในเช้าวันนี้ ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า และนี่คือธรรมชาติของพระเจ้าพระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และผืนแผ่นดินโลก ด้วยฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรยากเมื่อพระเจ้านั้นเคลื่อนไหว ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ ว่า เมื่อพระเจ้าเคลื่อนไหว ไม่มีอะไรยากสำหรับพระองค์เลย ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านี่คือพระลักษณะของพระเจ้า บางอย่างที่ยาก หรือบางอย่างที่เป็นอุปสรรคสำหรับเรา มันไม่ได้ยากและไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับพระเจ้าของเราเลยอะ แล้วเราบอกใช่ใช่ใช่ก็ก็ใช่นั่นเป็นพระเจ้านี่ ก็ก็พระเจ้ายิ่งใหญ่ก็ก็ไม่มีอะไรยากสำหรับพระองค์สิแต่แต่แต่ฉันเป็นมนุษย์ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ <laughs> นั่นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้ ผมเข้าใจผมก็เป็นมนุษย์ แต่รู้อะไรไหม พระเจ้าสร้างให้เราอ่อนแอเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าพระเจ้าเข้มแข็ง อืม พระเจ้าอนุญาตให้บางอย่างที่ยากหรือว่าเป็นอุปสรรคอยู่ตรงหน้าเราเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ ในการไว้วางใจพระองค์ ดีแล้ว ที่เราพบกับบางอย่างที่ยาก บางอย่างที่เป็นอุปสรรคบางอย่างที่เราทำไม่ได้ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ ในการพึ่งพาพระเจ้า มากกว่าพึ่งพากำลังเนื้อหนังและสติปัญญาของตัวเอง สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรยากเลย สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรยากเลย และนั่นคือธรรมชาติของพระเจ้า นั่นคือธรรมชาติของพระเจ้า พระเจ้าทรงทรงปรารถนาให้เรานั้นมีความสัมพันธ์ กับพระวิญญาณของพระองค์ บางครั้งผู้เชื่อนั้นเจอกับอุปสรรค หรือว่าปัญหา หรือความยากลำบาก และเราบอกว่า เฮ้ย งานของฉันยาก เฮ้ย ความสัมพันธ์ของฉันยาก เฮ้ย เอ่อ เอ่อ เรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายนั้นมันยาก มันเป็นอุปสรรค แต่ แต่บ่อยครั้งปัญหาไม่ใช่อยู่ที่รายละเอียดเหล่านั้น ปัญหานั้นลึกลงไปในใจของเรา นั่นคือเรื่องของความสัมพันธ์กับพระวิญญาณของพระเจ้า อืม พระเจ้าทรงสนพระทัยในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ พระเจ้าทรงสนพระทัยความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์กับเรา และและพระองค์นั้นทรงอนุญาตให้หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้กลับไป มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า สิ่งที่ยากที่สุด ที่เป็นปัญหาที่สุดสำหรับมนุษยชาติเลยนะ <laughs> คือเรื่องความบาปของเรา มนุษย์มนุษย์ต่อให้มนุษย์ที่เก่งที่สุดชาญฉลาดที่สุดก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของความบาปได้ ไอ้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดพระเจ้าแก้ให้เราแล้ว ที่บนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่นั้น มันไม่ได้ยากเกินไปสำหรับพระเจ้า อืม พระเจ้าทรงสนพระทัยความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระองค์ พระองค์จึงอนุญาตให้ปัญหาและสิ่งที่ยากๆเข้ามาสู่ชีวิตของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เรียนรู้ที่จะกลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ความรักชนะได้ทุกอย่างครับ อืม เมื่อมีความรักของพระเจ้าก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินไปเลย ความรักชนะได้ทุกอย่าง ความรักมีพลังเหนือความกลัว ความรักมีพลังเหนือความละอาย ความรู้สึกผิด หรือการกล่าวโทษ เมื่อมีความรักของพระเจ้า มันก็ไม่มีอะไรที่จะยากเกินไปเลย บางครั้งผู้คนนั้นจดจ่ออยู่ที่รายละเอียดในหรือกิจวัตรประจำวันของเขา และบุคคลนั้นปล่อยให้รายละเอียดหรือกิจวัตรประจำวันของเขานั้นรบกวนจิตใจ เมื่อเมื่อเวลาที่เรานั้นให้รายละเอียดหรือกิจวัตรประจำวันของเรานั้น มีอิทธิพลสามารถรบกวนจิตใจของเราได้ นั่นก็เพราะว่าข้างในของเรานั้นไม่มีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณของพระเจ้า หรือไม่ได้ถูกเติมเต็มด้วยความรักของพระองค์ <laughs> พระเจ้าพระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเข้ามาเพื่อจะผลักเราเข้าใกล้พระองค์ อืม กุญแจของชีวิตของเราอยู่ที่ไหน ชีวิตคริสเตียนคือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับพระวิญญาณของพระเจ้า ความสัมพันธ์กับความรักของพระองค์ เมื่อใดก็ตามที่จิตใจของเรานั้น ถูกเติมเต็มด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า จิตใจของเรานั้นจะไม่ถูกรบกวน ด้วยรายละเอียด หรือกิจวัตรประจำวันของเรา เพราะมันจะพักสงบอยู่ในความรักของพระองค์ พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณของพระองค์ที่อยู่ในชีวิตเรา ท่านไม่รู้หรือ ว่าท่านเป็นพระวิหาร ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงสนใจความสัมพันธ์ ระหว่างเรากับพระองค์ พระองค์ทรงใส่พระวิญญาณของพระองค์ในชีวิตเราเพื่อให้เราได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์ มันจะมีช่วงเวลาที่เรานั้นวิงวอนร้องขอให้พระเจ้าช่วยจัดการเรื่องยากๆในชีวิตของเรา แต่มุมของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ทรงสนพระทัยในการจัดการเรื่องยากๆเหล่านั้นเพราะสิ่งเหล่านั้นมันง่ายสำหรับพระองค์ สิ่งที่พระองค์สนใจคือลูกของพระองค์เข้ามาวิงวอน เข้ามามีความสัมพันธ์กับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้เราอ่อนแอ เพื่อที่เราจะได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระเจ้าที่เรานั้นไม่มีความสามารถในการจัดการเรื่องยากๆบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคได้เพื่อที่เราจะได้รู้จักพระเจ้า พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ในชีวิตของเราครับให้เราเชื่อให้เราไว้วางใจพระองค์ด้วยกัน และเขาไม่มีความสัมพันธ์กับพระองค์พระเจ้าปรารถนาความสัมพันธ์ ไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าและไม่มีอะไรยากเมื่อเวลาที่เรานั้นมีความรักของพระองค์อยู่ในจิตใจ ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้ารักคุณครับ เอเมน